เล่นอะไร สวัสดีเพื่อนๆ SpecPhone TV ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือที่ต้องบอกว่าเครื่องนี้ จอใหญ่มากนะคะ ใหญ่จริงๆเนาะ ใครชอบโทรศัพท์มือถือจอใหญ่จะต้องถูกใจอันนี้แน่ๆเลยอ่ะ เป็นโทรศัพท์มือถือจากทาง Infinix นะคะ ในรุ่น Zero 5 นั่นเองเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นมากกว่าจอของเขาที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ยังมีจุดเด่นในเรื่องของตัวกล้องด้วย จะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับตัว Infinix Zero 5 ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแอมเปิดในกล่องให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างนั่นเองนะคะ ในกล่องเนี่ยก็จะมีเคสนะคะ ตอนแรกแอมใส่เอาไว้เนาะ เป็นเคสแบบ ยืดหยุ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น คู่มือการใช้งานนะคะ อันนี้บางคนก็ไม่ต้องอ่านอยู่แล้วเนาะ ไม่จำเป็น ก็จะมีอะแดปเตอร์ติดตัวเครื่องมาให้นะคะ มีอะแดปเตอร์สีขาวแบบนี้ค่อนข้าง clean เลย แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆก็จะเป็นสายชาร์จนะคะ พอร์ตชาร์จไฟของเครื่องนี้เนี่ยเป็นพอร์ตแบบแอบดูเป็น ยู เอส บี Type C เนาะ ฉะนั้นสายชาร์จตัวนี้นะคะก็จะเป็นสาย ยู เอส บี Type C สีขาวเป็นสีเดียวกับตัวแท่นชาร์จเลยเนาะ นี่อีกอันนึงก็จะเป็นหูฟังนะคะ หูฟังตัวนี้เป็นแบบ in ear นะคะ เสียบเข้าไปในหูได้เลยเนาะ เข้าไปในหูแบบ in ear นั่นเอง อ่ะ อุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราขอเลื่อนกล่องไปเก็บไว้ตรงอื่นนะจ๊ะ แล้วก็เมื่อกี้นี้นะคะ แอบบอกไปตั้งแต่แรกแล้วแหละว่ามือถือรุ่นนี้หน้าจอโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ ดีไซน์ออกมาได้ดีเลยทีเดียว เริ่มดูจากที่ตัวหน้าจอก่อน หน้าจอขนาดจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้าแปด นิ้วนะคะ ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Panel เป็นแบบ ไอ พี เอส ตัวนี้จอสวยนะ แอมว่าสีสันที่แสดงออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ วัสดุของเครื่องนี้งานประกอบนะคะ ตามขอบตามมุมดีมาก มีการดีไซน์บริเวณตรงขอบตรงนี้ด้วยนะ ให้มันมีแบบความโค้งลงมานะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมาพร้อมกับกล้องคู่ ปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะคะ ด้านข้างเนี่ยเป็นปุ่ม power แล้วก็ช่องใส่ซิมการ์ดกับช่องใส่ เอส ดี card แยกกันมาแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ แอมบอกไปแล้วแหละเมื่อกี้ว่าเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะคะ เป็นแบบ ยู เอส บี Type C มีลำโพงสองตัวแล้วก็ช่องเสียบหูฟังนั่นเอง อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันบ้างดีกว่าว่าเครื่องนี้สเปคเป็นยังไงกันบ้างค่ะ อ่ะมาดูในสเปคของตัวเครื่องนะคะ จากที่แอมบอกไปตอนแรกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีดีแค่หน้าจอนะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นคอเกมแล้วก็ชอบถ่ายรูปผสมผสานกันไป เพราะว่าสเปคที่ให้มาดีเลยทีเดียวนะคะ เป็น ซี พี ยู จากทาง MediaTek ในรุ่น Helio พี ยี่สิบห้า แล้วก็เครื่องนี้จัดเต็มในเรื่องของแรมมาให้ถึง หก กิกะไบต์เลยเนาะ หน่วยความจำของเครื่องนี้นะคะ ก็ให้ความจุมาอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็รองรับ เอส ดี card สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ ในเรื่องของการใช้งานตัวเครื่องนะคะ การสแกนลายนิ้วมือนะคะทำได้อย่างรวดเร็ว เนี่ยวางปุ๊บก็ติดปั๊บเลยนะคะ ปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยทำงานได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือ หรือว่าใช้ในการกดชัตเตอร์ถ่ายรูปอะไรแบบนี้ก็ทำได้ สไลด์ดูรูปทำได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานตัวเครื่องกันหน่อยนะคะ มาดูว่าการใช้งานตัวเครื่องเนี่ยลื่นไหลหรือเปล่านะคะ เริ่มจากทัชสัมผัสดูนะคะ แล้วก็มาเล่นโซเชียลมีเดียนะคะ จะเห็นว่าเมื่อกี้แอบทัชไปแล้วค่อนข้างลื่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้หน้าจอมือถือเขาใหญ่เลยทีเดียวเนาะ เวลาเราเล่นโซเชียลมีเดียก็เลยทำให้เราแบบดูได้เต็มตาเต็มจอนะคะ การถ่ายงาน การทัชขึ้นลงอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่แย่เลย จริงๆ เครื่องนี้เนี่ยราคาแค่แบบเออไม่ถึงหมื่นนะ แต่ว่าให้แรมมาหกกิกนะคะ ก็เลยทำให้การใช้งานพวกโซเชียลมีเดียสลับแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันลื่นไหลอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ด้วยความที่มันจอใหญ่เนี่ย แอมก็เลยอยากจะโชว์พวก YouTube ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะคะ ว่าสีสันที่แสดงออกมาจากหน้าจอตัวนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่เรานำมาดู YouTube เนี่ย เฮ้ย ดูแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆ SpecPhone ที วี ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ
ถือว่าใช้ได้เลยเนาะ
ก็วันนี้เนี่ย
แล้วก็ตัวลำโพงนะคะก็
มีเรื่องที่อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนั่นเองนะคะว่าทำไมนะคะตอนนี้มือถือ
ให้เสียงที่ดังชัดเจนมากๆ ดังมากเลยนะคะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับสเปคของเครื่องนี้ก็คือมันเล่นเกมได้ดีเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานเล่นเกมกับเครื่องนี้กันบ้างดีกว่าว่าเฮ้ยเล่นเกมเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองเล่นเกม อาร์ โอ วี แล้วปรับ frame rate ที่มันเป็นโหมด frame rate สูงดีกว่าเนาะ ไปเลย อันนี้นะคะ แอมเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปรับโหมด frame rate สูงเอาไว้ เปิดภาพ เอช ดี ปรับทุกอย่างให้สุดทั้งหมดนะคะ แล้วก็เปิด frame rate ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูตอนนี้นะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตค่อนข้างย่ำแย่ แต่ว่า frame rate ค่อนข้างดีเลยนะ frame rate อยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดู ตัวนี้จอสวยจริงๆนะ แอมว่า แอมยอมรับเลยว่าตัวนี้แบบหุย ภาพที่แสดงออกมาจากหน้าจอดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ขนาดเครื่องนะคะ ขนาดตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างบางแล้วก็เบา เวลาถือเล่นเกมเนี่ยอยู่ในช่องที่แบบ อยู่ในช่องของมืออะพอดี เออเพลินดีอะเพลินดีเพลินดี แล้วก็ขนาดเครื่องนะคะ ขนาดตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างบางแล้วก็เบา เวลาถือเล่นเกมเนี่ยอยู่ในช่องที่แบบ อยู่ในช่องของมืออะพอดี อันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งนะคะ แอบเห็นว่าเฮ้ยมันน่ารักดีโซนิกสมัยเด็กๆอ่ะเราชอบเล่นกันใช่ไหม เป็นไงเหมือนคล้ายๆแบบ Temple Run นะคะ ตัวนี้เล่นได้แบบเลื่อนปื๊ดอยู่แล้วเนาะ ถ้าเล่น อาร์ โอ วี ได้แอบว่าเกมเนี้ยสบายๆ นี่เป็นไงเป็นไง สีสันที่แสดงออกมามันสวยจริงๆนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองลองดูสิ แล้วก็จอค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าใช้งานมือเดียวยากไหมก็นิดนึงเนาะ ก็ใช้งานสองมือไป เพราะว่าเราเลือกที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือที่จอใหญ่แล้วนะคะ ก็ต้องใช้งานเป็นสองมือนั่นเอง อ่า อ่า อันนี้เนี่ยแบบส- สมัยเด็กๆเนี่ยแอมจะชอบเล่นเกม Sonic มากเลยที่มันอยู่ในเกมเพย์อะทุกคน อ๋อกระโดดข้าม เป็นไง ทำได้ดีนะคะสำหรับในรุ่นนี้ เดี๋ยวเราลองอีกเกมดีกว่าแอมโหลดเกมมาอีกอันนึง มาอยู่ที่เกมหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเกม Smurf น่ารักมากเพราะว่าแอมชอบ Smurf แล้วก็เห็น เออมันมี Smurf แล้วก็เลยโหลดมาลองเล่นดูนะคะ คิดว่าแบบตอนตอนก่อนโหลดเนี่ยคิดว่าเกมเนี้ยเออสีสันของภาพเนี่ยมันต้องสดแน่ๆอยู่แล้วนะเพราะด้วยความเป็น Smurf นะคะเราก็มาลองเล่นดูว่ายังไงดี โอ๊ย ยากอะ <laughs> ยากหรือเรา หรือเราเอ๋อหรือไงโอ๊ยมันมีเพื่อนมันด้วยนะเนี่ย โอ้ยเดินตามกันมาเต็มเลย ลูกน้อย อะไรเกมอย่างเงี้ยมันก็เล่นได้อยู่แล้วแหละมันสบายอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ตัวกล้องกล้องหน้าของรุ่นนี้นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย อันนี้มันเป็นกล้องขี้สามตัวหรือเปล่า กล้องหน้าสามตัว เยอะไปอีกนะคะ ไม่ใช่ กล้องหน้ามันมีตัวเดียวนะคะ ที่เหลืออันนี้เป็นแฟลชแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์เนาะ กล้องของเขาถ้าดูจากรายละเอียดของตัวกล้องอันนี้ยังไม่เปิดโหมด Beauty นะ จะเห็นว่ามันเก็บทุกอย่างได้ชัดมาก คือพักเนี้ยผื่นขึ้นหน้าใช่ปะคะ ก็จะเห็นไปเห็นรอยจุดด่างดำต่างๆ จริงๆไม่กล้าถ่ายเลยเนี่ย โอเค ถ่ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเป็นไง เห็นทุกรายละเอียดเก็บเข้าไปถึง อันนี้ขี้ตาหรือเปล่า ไม่ใช่กับเพชรทุกคน อย่าทำอย่างนั้นสิ <laughs> เนี่ยเห็นไปเห็นไหมหน้าเป็นผดเต็มไปหมดเลย ไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวลองถ่ายเป็นโหมด Beauty ให้ดูดีกว่า เพราะว่านอกจากตัวกล้องที่สวยแล้ว รับรองว่าถ่ายภาพมันแน่ๆ โหมด Beauty เขาก็โอเคอยู่สักระดับแบบประมาณห้าอะไรเงี้ย ก็กำลังดีนะคะ อืม ดีขึ้น การมีโหมด Beauty ก็ทำให้ชีวิตของผู้หญิงเนี่ยมันง่ายขึ้น แล้วก็ดีขึ้นนะคะ เห็นไหม มันก็จะแบบเนียนเนียนขึ้น แต่ก็ยังคงความคมเอาไว้เนาะ คือยังเก็บในส่วนของรายละเอียดต่างๆได้ดี ไม่ใช่เนียนจนแบบทุกอย่างหายไปหมดอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่ใช่นั่นเองเนาะ นอกจากนี้ก็จะมีการถ่ายภาพในโหมดอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่นเป็นแบบภาพหน้าชัดหลังเบลอ ตรงนี้ก็ถ่ายได้เช่นเดียวกันนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวกล้องที่อยู่ข้างหลังแอมเนี่ยก็จะถูกเบลอไปเลย พอแอมกดถ่ายปุ๊บ นี่ภาพที่ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ก็คือบริเวณข้างหน้าตรงหน้าแอมเนี่ยก็จะชัดนะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะถูกเบลอ แต่ว่าเพื่อนๆคะแอมมีข้อสังเกตเพื่อนๆนิดนึงก็คือว่าเวลาที่เราถ่ายจากตัวกล้องหน้าใช่ไหม เราไม่สามารถเลือกจุดโฟกัสได้ต่างๆในในรูปเนี่ยคือกดเข้าไปไม่ได้นะคะ กล้องจะทำการโฟกัสให้เราเองเนาะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดอื่นๆนะคะ อย่างเช่นอยากจะถ่ายภาพเป็นพาโนรามาไหม ใส่ลายน้ำหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแบบถ่ายเป็น time lapse อะไรอย่างนี้ก็ทำได้นะคะ มาเลือกได้ มีโหมดแอมคิดว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วแหละนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้เพิ่มนะคะ ไปโหลดเอานะคะ ใน Play Store มีเยอะแยะมากเลย การตั้งค่าต่างๆนะคะ ก็เป็นการตั้งค่าที่เข้าใจง่ายเนาะ เอาแบบพื้นฐานตรงนี้ก่อน อย่างเช่นการชัดการตั้งค่าแบบให้แสดงเป็นกริดออกมาเพื่อให้เราถ่ายรูปง่ายขึ้น หรือว่ามีการกดชัตเตอร์ในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นชัตเตอร์แบบใช้การยิ้มในการกดชัตเตอร์ ชูสองนิ้ว หรือว่าจะตั้งเวลาในการถ่ายภาพเข้ามาตั้งค่าตรงนี้ได้ หรือว่าถ้ามันยังไม่พอเราเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็กดเข้าไปที่การตั้งค่านั่นเอง ก็เข้าไปที่การตั้งค่าขั้นสูงนะคะ ทีนี้เราจะมาเลือกได้ว่าจะให้มีเสียงกดชัตเตอร์ไหม ต้องการขนาดภาพแบบไหนนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทีนี้นะคะ เราไปดูกล้องหลังกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเครื่องนี้กล้องหลังเขาเป็นกล้องคู่ด้วยนะคะ ไปลองใช้งานกล้องหลังพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับตัวกล้องหลังของ Infinix นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเอ้ย มันแตะเลือกได้นะ จะไม่เหมือนกับตัวกล้องหน้านะคะ แตะเลือกจุดโฟกัสได้ แล้วก็สีสันนะคะ ค่อนข้างสดเลยสำหรับตัวกล้องเนาะ ตัวนี้กล้องหลังนะคะ เป็นกล้องคู่ตัวแรก สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ อีกตัวหนึ่ง สิบสอง ล้านพิกเซล ซูมได้ สอง เท่าด้วยกันนะคะ นี่ กดไปเลยง่ายๆ แบบนี้นะคะ ซูมเข้าซูมออกนะคะ แล้วก็มีโหมดการใช้งานให้เลือกใช้งานมากมายเลย ซูมออกก่อนนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นโหมดที่เป็นโหมด Pro นะคะ โหมด Pro เราก็สามารถเข้ามาปรับการตั้งค่าได้ อย่างเช่น ไอ เอส โอ White Balance ต่างๆนะคะ ก็เข้ามาเลือกได้เลยนะคะ ดันได้สูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อย นั่นเองเนาะ White Balance ก็เลือกเป็น auto ก็ได้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากขึ้น อีกทั้งยังมีโหมดอื่นๆด้วยนะคะ ที่ทำให้เราสามารถเข้ามาเลือกใช้งานได้ อย่างเช่นจะถ่ายเป็นโหมด Beauty นะคะ จากกล้องหลังก็ได้ จะถ่ายเป็นพาโนรามากลางคืน ใส่ลายน้ำได้ด้วยนะคะ ถ่าย time-lapse ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็วิดีโอนะคะ สามารถเลือกใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วยนะคะ เวลาที่เราถ่ายวิดีโอนั่นเองว่าเอออยากถ่ายวิดีโอเป็นฟิลเตอร์แบบไหนนะคะ ก็เข้ามาเลือกกันได้เลยสำหรับตัวกล้องของ Infinix นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปลองถ่ายรูปนะคะ แสงวันนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลย ตามจุดต่างๆ เดี๋ยวแอมจะไปลองถ่ายรูปแล้วก็เก็บภาพตัวอย่างให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมและกันว่าภาพจากกล้องนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ Infinix Zero 5 เครื่องนี้นะคะที่โหยถ้าใครนะคะที่เป็นคอเกมแล้วก็บ้ากล้องชอบถ่ายรูปนะคะแอมคิดว่าเครื่องนี้น่าจะถูกใจ เพราะอย่างที่แอมบอกไปเลยว่านอกจากจุดเด่นของหน้าจอที่ใหญ่เล่นเกมได้มันแล้วนะคะ สเปคตัวเครื่องยังค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ตัวกล้องกล้องของเครื่องนี้ต้องยอมรับเลยว่าโหยสวยมากยิ่งเฉพาะกล้องหน้าตอนที่เซลฟี่นะคะแอมถูกใจมากๆเลยราคาของเครื่องนี้นะคะก็ไม่ได้แพงด้วยนะคะ ราคาเปิดตัวออกมาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากดูรีวิวฉบับเต็มๆนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้เลยที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท SpecPhone ดอท คอม นะคะ วันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ